นิยายเสียงเรื่องชายาพกดาบเข้าห้องหอ บทที่หนึ่ง ณ เมืองหลวงแห่งเทียนเฉาอันเป็นที่ประทับของโอรสสวรรค์ ปีใหม่เพิ่งผ่านพ้นไปทำให้บรรยากาศช่วงสิ้นปียังคงเหลืออยู่ ทว่าคุกของศาลยุติธรรมกลับเกิดเพลิงไหม้ขึ้นอย่างกระทันหัน เปลวเพลิงลุกโหมขึ้นในช่วงกลางดึกที่มีหิมะโปรยบางเบาจึงสามารถมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน ยิ่งถ้ายืนอยู่บนที่สูงแม้จะห่างออกไปสิบกว่าช่วงถนนก็ยังมองเห็นไฟสีแดงวาบวาบนั้นได้ ศาลยุติธรรมเป็นหนึ่งในสามตุลาการแห่งราชวงศ์ซึ่งมีหน้าที่ลงโทษจำคุกและสืบสวนคดีต่างๆทำให้มีเอกสารหนังสือราชการและหลักฐานจำนวนมหาศาลถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นเวลาหลายปี หากทุกอย่างถูกเปลวอัคคีกลืนกินไปจนหมด ผลลัพธ์คงยากจะคาดเดาประกอบกับในห้องขังยังมีนักโทษถูกจองจำอยู่ด้วย พวกเขาย่อมไม่อาจละเลยเพลิงที่มาเยือนในช่วงกลางดึกนี้ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของเขาและเขาไม่ควรเข้ามายุ่งแต่กลับจำเป็นต้องยุ่ง บุรุษหนุ่มในชุดตระเวนราตรีสีดำย่างกรายไปตามสายลมเพื่อเข้าไปสำรวจบริเวณที่ไฟมอดไปแล้ว ดูเหมือนจะมีนักโทษอุกฉกรรจ์คนหนึ่งฉวยโอกาสตอนที่พวกผู้คุมกำลังช่วยกันดับไฟอย่างวุ่นวายแอบหนีออกไปจากคุกของศาลยุติธรรม โดยมีเหล่ามือปราบกำลังตามไปจับกุมนักโทษที่หลบหนีคนนั้นอยู่ อืม แต่แทนที่จะบอกว่า จับกุม มิสู้บอกว่า ตามหาร่องรอย จะดีกว่า เนื่องจากมือปราบใหญ่น้อยในเมืองหลวงมีจำนวนเกือบร้อยคน ทำให้ทางเข้าออกของที่ว่าการสามตุลาการล้วนอยู่ภายใต้กฎระเบียบและธรรมเนียมอันเคร่งครัด อาคารที่ว่าการตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองจะมีประตูเปิดไปทางทิศใต้ แม้อาคารจะมีพื้นที่กว้างขวางแต่กลับมีประตูใหญ่ที่เปิดออกไปทางทิศใต้ซึ่งนำไปสู่ภายนอกได้เพียงทางเดียว ทำให้สามตุลาการมีประตูที่จะเปิดออกไปได้แค่สามบานซึ่งประตูทุกบานจะมีลักษณะเป็นประตูบานคู่ที่ทาด้วยสีดำ ยามประตูทั้งสามเปิดออกพร้อมกันจะมีบานประตูทั้งหมดหกบานพับ เวลานี้มือปราบของหน่วยประตูหกบานได้แยกออกกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สองถึงสาม คนโดยกำลังคนและม้าสองกลุ่มกำลังไล่ล่านักโทษด้วยการควบม้าไปตามถนนใหญ่และตรอกเล็ก พวกเขาพูดคุยกันเสียงดังเหมือนกลัวชาวบ้านจะไม่รู้ว่าหน่วยประตูหกบานกำลังปฏิบัติภารกิจอย่างไรอย่างนั้นส่วนกำลังคนและม้าอีกสามกลุ่มที่เหลือเมื่อได้รับสัญญาณก็เร้นหายไปในความมืดอย่างเงียบเชียบราวกับไม่มีตัวตน ดูน่าสนใจไม่น้อยเลย ที่แท้นักโทษแหกคุกที่ได้ลมช่วยหนุนนำใบเรือก็ไม่ได้ดวงดีจริงดีจริงแต่เพราะมีใครบางคนจงใจ ปล่อยเสือกลับภูเขา เพื่อคลำตามเถาวัลย์ไปหาผลแตง ต่างหาก ดูสิพอกองหน้ามั่นใจว่าคนร้ายหนีออกไปได้ โดยสะดวกไฟด้านหลังก็ถูกควบคุมได้อย่างเรียบร้อย เยี่ยมยอด ชายหนุ่มที่หมอบอยู่บนที่สูงมองหญิงสาวในชุดเจ้าหน้าที่สีน้ำหมึกด้วยแววตาวาวโรจน์ นางมีรูปร่างอรชรแน่งน้อยยิ่งมาอยู่กับพวกมือปราบหลังเสือเอวหมีที่มีรูปร่างกำยำล่ำสันแล้ว ก็ยิ่งเน้นให้เห็นถึงความอ่อนแอนบอบบางชัดเจนยิ่งขึ้น ทว่าทั้งเอวและแผ่นหลังของหญิงสาวกลับหยัดตรงสู้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ นางปล่อยไหล่ทิ้งศอกท่วงท่าดูสบายๆก็จริงแต่กลับให้ความรู้สึกงามสง่าเด็ดเดี่ยวภายนอกงดงามหมดจดสดใสเปี่ยมด้วยความน่าค้นหาทว่าภายในกลับแกร่งกร้าวอย่างน่าเหลือเชื่อเขารู้ว่านางเป็นบุคคลชั้นยอด การเตร็ดเตร่อยู่ในเมืองหลวงและใช้ชีวิตอย่างหลบหลบซ่อนซ่อนคอยมองและฟังข่าวจากทั่วทุกสารทิศอาจทำให้เขาไม่รู้จักคนอื่นๆแต่ไม่มีทางไม่รู้จักนางหัวหน้ากลุ่มสี่ปักสีแห่งหน่วยประตูหกบาน ขุนนางหลวงขั้นสามผู้มีสมญาอสุราหน้าหยกแห่งเมืองหลวง ศิษย์น้องของเมื่องอวีนอเจิงมือปราบเทวดาคนปัจจุบัน บุตรสาวของมู่เจิ้งหยางมือปราบเทวดาคนก่อน มู่ไคเวยเมื่อคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจะพบว่ามู่ไคเวยอายุเท่ากับเขาแต่ในช่วงระยะเวลาหลายปีนี้นางได้คลี่คลายคดีไปจำนวนไม่น้อยจนกลายเป็นหัวหน้าสี่ปักสีและขุนนางหลวงขั้นสามซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญและยิ่งไม่ใช่เพราะมีบิดาช่วยหนุนหลัง ชายหนุ่มถึงกับทอดถอนใจเพราะสตรีนางนี้มีฝีไม้ลายมือเหนือกว่าเขามาก